ขายของออนไลน์บนร้านค้าใน Facebook ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการขายของออนไลน์แบบฟรีๆบน Facebook กันนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปอื่นเนาะ เป็นแอปที่เราเล่นประจำใช้ประจำอยู่แล้ว วิธีการนะคะทุกคนก็ให้เราแค่กดเข้าไปที่แอปเฟซของเรา จากนั้นนะคะให้เราไปที่ตัวนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ร้านค้านะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะ ทีนี้ให้เรากดแตะเข้าไป ในตัวนี้นะจะเป็นแบบ การขายของต่างๆ อย่างเช่นการขายรถเนี่ย เอาแบบโดยตรงเลยนะ เอามาจากประสบการณ์จริง เคยลงขายนะคะ เดี๋ยวน้ำจะให้ทุกคนดูนะ ไหนนะรายการสินค้า นี่ค่ะ เราก็ลงขายรถขายอะไรแบบนี้ โทรศัพท์อื่นๆเราก็ขายได้นะคะ แล้วก็ขายออกเช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็ง่ายๆให้ทุกคนเข้ามาที่ร้านค้าหน้าตาแบบนี้กันก่อน จากนั้นให้ทุกคนเข้าไปที่ตัวนี้ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะโพสต์ขายสินค้าของตัวเอง กดแตะเข้าไปตามลูกศรเลย จากนั้นนะคะให้เราไปที่คำว่า รายการสินค้าของคุณ กดแตะเข้าไปค่ะ และให้เรานะคะไปที่สร้างรายการสินค้า จากนั้นเขาก็จะขึ้น 3 ตัวเลือก 1 รายการเดียว 2 ยานพาหนะ 3 บ้านที่จะขายหรือให้เช่า เราต้องขายอะไรคะ เราต้องการขายสมมุติ อาจจะเป็นรถ เราก็เลือกเป็นยานพาหนะ จากนั้นก็ให้เรานำเข้ารูปภาพค่ะ รูปภาพรถของเรา และต่อมาก็เลือกประเภทยานพาหนะค่ะ แล้วก็จะมีหลายแบบให้เราเลือกว่าเราขายอะไรรถแบบไหน รถประเภทอะไร รถยนต์ รถจักรยาน หรือรถพ่วง เราก็เลือกหัวข้อเลย ในส่วนปีนะคะ นั่นหมายความว่าปีรถของเราเนี่ยอยู่ปีไหน เราก็เลือกยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร จำนวนเจ้าของเป็นใครบ้าง ตำแหน่งในการขายของเราเราอยู่ที่ไหน และราคาเท่าไหร่ ในส่วนสุดท้ายเป็นคำอธิบายนะคะ เราก็ใส่คำอธิบายไปอย่างเช่นว่า รถ ใช้งานดี มีควันบ้างอะไรแบบนี้นะคะ เราก็พิมพ์ไป จากนั้นพอเราเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปได้เลย พอเรากดถัดไปเขาก็จะทำการประมวลผลสักครู่ ถ้าผ่านเรียบร้อยก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเราได้เผยแพร่สินค้าของคุณ เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะ